สวัสดีครับครับพาพี่พาน้องครับ มางานกาชาดแฟร์นะครับ หรืองานนนทบุรีแฟร์นะครับ 5 ถึง 14 ครับมิถุนายนนะครับ2568 ครับโอ้คนหลายครับ งานกาชาดครับ ไปมากเมื่อคืนครับสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับโอ้ร้านค้ามากมายนะครับพี่น้องครับ
ไปไหนแม่อะไรปะ
ร้านค้ามากมายครับ คนเดินครับโอ้เสียดายครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ ไปเดินครับ คนก็หลายอยู่ครับกับหลายประมาณหนึงนะครับเนาะ นะครับ งานเพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่5ได้ครับ ถึงวันที่ 14 เลยครับ
ไม่ต้องเอาไปทิ้งเอาทิ้ง
มิถุนายนนี่ครับ ของกินหลายอยู่ครับ พี่น้องนะ นี่ครับอยู่หอนาฬิกานะครับ เนาะอยู่ท่าน้ำนนท์ครับท่าน้ำนนท์ ผู้ใดเลิกงานหรือแถวละแวกนนทบุรีแถวหอนาฬิกา แถวท่าน้ำนนท์ไปได้เด้อครับงานกาชาดงาน กาชาดแฟร์ครับงานนนทบุรีแฟร์ครับหรืองานกาชาดแฟร์นั่นนะครับเนาะอันเดียวกันแล้วล่ะครับนี่ครับจัดอยู่หอนาฬิกาครับท่าน้ำนนท์ครับ คนหลายครับร้านค้าน้าอยากน้ากินหลายครับพี่น้องครับ ไปได้ครับน้าอยากได้กินหลายครับพี่น้องครับนี่ครับคนหลายนะครับฝนเพิ่งตกครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินกลับบ้าน ไม่เอา โทษสันดาน ไม่ได้ ไม่ได้
เพื่อเลิกงานเลิกการนะครับส่วนมากคนก็สิมาเดินยามดึกนี่แหละครับเพราะว่าหยัง เพราะว่าเลิกงานกับ4-5 ทุ่มนะครับ มาเดินครับเนาะ นะครับผมว่าคันเมื่อใดฝนมาตกคนก็สิหลายครับนี่ครับ ฝนมาตกคนหลายแน่นอนครับ ผู้ใดเคยมาเดินแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผู้ใดเคยมาเดินงานกาชาดแฟร์นะครับก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ งานนนทบุรีแฟร์เนาะ ผู้ใดซื้อน้ำยาน้ำกินหยังก็คอมเมนต์มาครับ
แฟร์เฮียอะไรล่ะ
คอมเมนต์มาครับเนี่ยครับ
แฟร์เฮียอะไรกูจ่ายแฟร์พ่อแฟร์แม่มึงดิ
เนี่ยครับคนหลายครับคนหลาย
คนไม่เยอะหรอกแม่งแต่เหม็น
มาเดินมาเที่ยวได้เด้อครับเนี่ยครับงานใหญ่ของนนทบุรีครับอยู่หอนาฬิกาครับพี่น้อง โอ้ยแนวอยากแนวกินหลายครับครับพี่น้องครับ มาชมมา เลือกซื้อเลือกช็อปได้ครับ หลายแห้งครับแนวอยากแนวกินครับ นี่ครับ5 ถึง 14เด้อพี่น้อง5 ถึง 14 มิถุนายนนี่ครับนี่ครับ คนกะชุกชุ่มอยู่ครับขับฝนมาตกคนกะสิหลายครับ นะครับ คิดว่านะครับเนาะพี่น้องเนาะ มากันหลายๆครับนี่ครับ กาชาดแฟร์นะครับนนทบุรีแฟร์นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ หอนาฬิกาครับจำง่ายๆครับหอนาฬิกา นะครับ ครับ มาเที่ยวมาชมกันได้ครับ งานกาชาดครับพี่น้อง มากันหลายๆครับ เชิญชวนครับ น่าอยากน่ากินหลายครับพี่น้องครับ อย่าพลาดอย่าชมครับ มากันหลายๆเด้อนะครับ นี่ครับ สายกินสายช็อปนะครับเนาะ สายเลือกซื้อมาอะไรครับเนาะ คุ้มครับคุ้ม